เรามาตามสถานการณ์ของแรมส์เดลกันหน่อยนะครับ โอ้โห มีรายงานว่าอาร์เซนอลพร้อมปล่อยแรมส์เดลออกจากทีม หากว่าข้อเสนอน่าสนใจนะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากลูกพี่อย่างโรมาโน่ครับ บอกว่าอาร์เซนอลพร้อมตอบรับข้อเสนอเพื่อปล่อยตัวอารอนแรมเดลในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมนี้ หากข้อเสนอนั้นน่าดึงดูดมากพอนะครับ นายประตูทีมชาติอังกฤษอย่างแรมส์เดลยังคงตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายทีมอย่างต่อเนื่อง หลังจากกลายเป็นตัวเลือกสำรองของดาบิดรายาในซีซั่นนี้ครับ ล่าสุดโรมาโน่ครับได้เปิดเผยผ่านคูสออฟไซด์บอกว่าแรมส์เดลอาจจะย้ายทีมหากได้รับข้อเสนอสำคัญในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้นะครับ โรมาโน่เนี่ยบอกว่าเออมีรายงานเพิ่มเติมเกี่ยวกับอารอนแรมเดลนะ และความเป็นไปได้ที่จะย้ายออกหากมีข้อเสนอใหญ่เข้ามา ถ้ามีข้อเสนอก้อนโตก็อาจจะโน้มน้าวสโมสรให้ขายนักเตะได้เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากนักเตะคนนั้นไม่ใช่ตัวจริงเหมือนอย่างแรมส์เดลในตอนนี้ แต่ณตอนนี้ยังไม่มีข้อเสนอน่าดึงดูดอยู่บนโต๊ะ สถานการณ์ยังคงเงียบสงบ ในกรณีที่พวกเขาได้รับข้อเสนอก้อนโต สถานการณ์อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ อันนี้คือสิ่งที่โรมาโน่ได้รายงานนะครับ เอ่อการตัดสินใจบางส่วนอาจจะมาจากเหตุผลทางการเงินนะครับ ตามการรายงานของ The Telegraph โดยบอกว่าอาร์เซนอลมีสถานะทางการเงินที่เข้มงวดในขณะนี้ ซึ่งหมายความว่าการย้ายในตลาดรอบนี้อาจจะเป็นขาออกมากกว่าขาเข้านะครับ โอ้โห ขายนักเตะออกอะไรประมาณนั้นครับ อื้อหือ ต้องมาตามสถานการณ์ของอารอนแรมเดลแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือว่าจะไปกับทางอาร์เซนอลครับ สถานการณ์ไม่แน่นอนหลังตกเป็นตัวเลือกสำรองของดาบิดรายานะ โอ้ต้องมาตามยาวๆครับ น่าสนใจเหมือนกัน ช่วงกันแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอนาคตของอารอนแรมส์เดลก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผมน่าสนใจเหมือนกันไปทีมไหน